ไม่เห็นนานมากแล้ว
มีวันไหนที่ไม่กวนตีนบ้างเลยวะ
สวัสดีทุกคนครับ โอ้ยหนาวอะ บรรยากาศ หนาว วันนี้หนาวครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเบล สวัสดีทุกคน หนาวเฉย ทานข้าวยังเลยจ้า วันนี้เรื่องอะไรยังไม่ทราบเลยครับ เฮ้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  ฮ่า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  จะบองแปลงมาปะเนี่ย ไก่หนาวหนาวไหมหนาว มีกัดหนาว ไอ้กิฟหนาวปะ มึงพูดว่าอะไรนะ มึงเป็นดารามั้ง มึงต้องเอาเจ้าคนดูประมาณไหนอะ ไอ้กิฟเขาบอกว่า คนดูหนูน้อยจังเลยเจ้าคนดูประมาณไหนอะ ดาราสาวเหรอ เย็บเจ็ดเจอกันโอเคเย็บเจ็ดเจอกันนะฮะคุณเบล
หนาวหน้าผม
เออ ลางานไม่สวัสดิ์ทั้งแม่ว่าหรอก เรื่องอะไรอะยังไม่รู้เลย ได้จ้ะแม่
ยิวเขาบอกว่าเขาอยากเจอจอมทัพแล้ว วันนั้นแม่ก็ไปหาจอมทัพยิวไม่ยอมไป
ไปไหน
ไปที่บ้านป้า
ก็หนูหลับ
เยี่ยว กลับทำไมอ่ะ
ไม่เห็นนานมากแล้ว
มีวันไหนที่ไม่กวนตีนบ้างเลยวะ
สวัสดีทุกคนครับ โอ้ยหนาวอะ บรรยากาศ หนาว วันนี้หนาวครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณเบล สวัสดีทุกคน